ชีวิตตกต่ำของซาโลมอน ชีวิตตกต่ำของซาโลมอน เพราะรักหญิงต่างด้าวและติดตามพระอื่น ด้วยความมั่งคั่งร่ำรวย เงินทองเกียรติยศ และความเฉลียวฉลาดของซาโลมอน โด่งดังไปทั่วโลกในสมัยนั้น จึงเป็นที่หมายปองต้องใจของหญิงงามจากชาติต่างๆ จนในที่สุดกษัตริย์ซาโลมอนผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดที่สุดได้ล้มลงในความบาปอย่างไม่น่าเชื่อ กษัตริย์ซาโลมอนได้หลงไหลในความรักของหญิงมากมาย จนทำให้จิตใจหลงลืมพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของสติปัญญาและความมั่งคั่งและเกียรติยศ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 11 ข้อที่ 1 ถึง 2 พระราชาซาโลมอนทรงรักหญิงต่างด้าวหลายคน นอกจากธิดาของฟาโรห์มีหญิงคนโมอับและอัมโมน คนเอโดม คนไซดอน และคนฮิตไทต์เป็นของประชาชาติ ซึ่งพระเจ้าตรัสกับคนอิสราเอลว่า เจ้าทั้งหลายอย่าเข้าไปแต่งงานกับเขาทั้งหลาย หรืออย่าให้เขามาแต่งงานกับเจ้า เพราะเขาจะหันจิตใจของเจ้าไปตามพระของเขาเป็นแน่ ซาโลมอนทรงติดพันกับคนเหล่านี้ด้วยความรัก ซาโลมอนมีมเหสี700และนางห้าม300 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 11 ข้อที่ 3 ถึง 8 พระองค์ทรงมีมเหสี700และนางห้าม300และบรรดามเหสีของพระองค์ก็ทรงหันพระทัยของพระองค์ไปเสีย เพราะอยู่มาเมื่อซาโลมอนทรงพระชราแล้ว มเหสีของพระองค์ได้หันพระทัยของพระองค์ไปตามพระอื่น และพระทัยของพระองค์หาได้ทรงทีเดียวต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพระองค์ ดังพระทัยของดาวิดราชบิดาของพระองค์ไม่ เพราะซาโลมอนทรงดำเนินตามพระอัตโทเรศพระแม่เจ้าของคนไซดอน และตามพระมิลโคม สิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนของคนอัมโมนซาโลมอนจึงทรงกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรพระเจ้า และไม่ได้ทรงติดตามพระเจ้าอย่างเต็มพระทัย ดังดาวิดราชบิดาของพระองค์ได้ทรงกระทำมาแล้วนั้น แล้วซาโลมอนได้ทรงสร้างปูชนียสถานสูงสำหรับพระเคโมสสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนของโมอับในภูเขาที่อยู่ตรงข้ามเยรูซาเล็ม และสำหรับพระโมเลกสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนของคนอัมโมน และพระองค์จึงทรงกระทำดังนั้นเพื่อมเหสีต่างด้าวของพระองค์ทั้งสิ้น ผู้ที่ได้เผาเครื่องหอมและถวายเครื่องสัตวบูชาแก่บรรดาพระของเขา พระเจ้าทรงกริ้วต่อซาโลมอนที่ท่านมิได้รักษาพระบัญชาของพระเจ้า1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 11 ข้อที่ 9 ถึง 13 พระเจ้าทรงกริ้วต่อซาโลมอนเพราะพระทัยของท่านได้หันไปเสียจากพระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ได้ทรงประกาศแก่ท่าน2 ครั้งแล้วและได้ทรงบัญชาท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าท่านไม่ควรไปติดตามพระอื่นแต่ท่านมิได้รักษาพระบัญชาของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้าตรัสกับซาโลมอนว่าเนื่องด้วยความคิดของเจ้าเป็นอย่างนี้และเจ้ามิได้รักษาพันธสัญญาของเราและกฎเกณฑ์ของเราซึ่งเราได้บัญชาเจ้าไว้เราจะฉีกอาณาจักรเสียจากเจ้าเป็นแน่และให้แก่ข้าราชการของเจ้ากระนั้นก็ดีพระเห็นแก่ดาวิดบิดาของเจ้าเราจะไม่กระทำในวันเวลาของเจ้าแต่เราจะฉีกออกจากมือบุตรชายของเจ้าอย่างไรก็ดีเราจะไม่ฉีกเสียหมดอาณาจักรแต่ว่าเราจะให้เผ่าหนึ่งแก่บุตรชายของเจ้าเพื่อเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเราและเพื่อเห็นแก่เยรูซาเล็มซึ่งเราได้เลือกไว้ หมายเหตุซาโลมอนทำผิดต่อพระเจ้าโดยนำหญิงชาวต่างชาติมาเป็นมเหสีและดำเนินตามพระของเขาและสร้างรูปเคารพเพื่อมเหสีซาโลมอนจึงกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรพระเจ้าพระเจ้าทรงกริ้วและตรัสกับซาโลมอนว่าจะยกอาณาจักรให้แก่ข้าราชการคนหนึ่งของท่านแต่สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นในสมัยของซาโลมอนเพราะพระเจ้าทรงเห็นแก่ดาวิดผู้เป็นบิดาพระเจ้าทรงอนุญาตให้มีผู้คิดกบฏต่อซาโลมอนหลายคนเช่นอาดัดเรโซนและเยโรโบอัมซึ่งเยโรโบอัมคนนี้แหละเป็นคนที่พระเจ้าให้อหิยาผู้เผยพระวจนะไปบอกว่าพระเจ้าจะทรงให้เขาครอบครองอาณาจักร10 เผ่าทางเหนือที่แยกจากซาโลมอน